ลำดับต่อไปค่ะเราจะเข้าสู่การประกาศนะคะผู้ที่ได้ขึ้นตำแหน่ง Director ในปีนี้ค่ะซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมามันไม่ใช่ปีที่ง่ายเลยสำหรับในทุกๆธุรกิจค่ะหลายธุรกิจเองนะคะไม่สามารถที่จะไปต่อได้แต่เชื่อไหมคะว่าด้วยความมุ่งมั่นของพวกเราอุปสรรคใดก็รั้งเราไว้ไม่อยู่นะคะดังนั้นค่ะเข็มอันทรงเกียรติที่เรากำลังจะประกาศต่อไปนี้สำหรับสองท่านที่ได้ขึ้นตำแหน่ง Director จะเป็นตัวยืนยันถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและโอกาสดีๆที่อยู่ในบริษัทของเรานะคะเรามาเริ่มต้นที่ท่านแรกสำหรับตำแหน่ง Director ค่ะเราขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจและยินดีกับเขาให้กับคุณ ดอนนวัฒน์ภากรค่ะยินดีด้วยค่ะ เชิญรับรางวัลที่ท่านอันทรงเกียรติ และนี่คือ แสงแห่งพลังความมุ่งมั่นที่นำสู่ความสำเร็จ
วันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเต้นที่สุดวันหนึ่งในชีวิตเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็พยายามคิดว่าผมจะพูดอะไรนะครับแต่ก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยถ้ายิ่งเขียนสคริปต์ก็ยิ่งลืมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมุ่งมั่นและก็สามารถที่จะคลายความตื่นเต้นลงได้นะครับก็คือ คำขอบคุณที่ผมตั้งใจนะครับจะมอบให้สำหรับบุคคลคนหนึ่งนะครับ ที่คอยให้กำลังใจคอยให้คำปรึกษาแล้วก็คอยผลักดันผมตลอดมาจนมาถึง ช่วงเวลานี้นะครับท่านนั้นก็คือ พี่พอลนะครับหรือพี่ใหญ่ไดมอนด์ของเราตรงนี้นะครับขอบคุณพี่มากๆนะครับ แล้วที่ ขาดไม่ได้เลยนะครับอยากจะขอบคุณสิ่งที่ทำให้ ผมรักและเชื่อมั่นในธุรกิจนี้นะครับ ก็คือประการที่หนึ่งทีมงานทุกท่านที่เปรียบเสมือนครอบครัวนะครับ เป็นคนที่น่ารักให้กำลังใจและสร้างสังคมที่ดี ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ยากมากนะครับ ข้างนอกนะครับมีแต่สังคมที่ทำให้เราท้อใจมาเยอะแล้วนะครับ สังคมที่ดีที่ให้กำลังใจและรักซึ่งกันและกันมันหายากจริงๆนะครับ แล้วเราได้พบในที่นี้นะครับ และสิ่งต่อมาที่ เป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าการทำธุรกิจในระบบออนไลน์ของเรานะครับ ต้องขอบคุณนะครับ Diamond Joe นะครับที่เป็นคนสร้างระบบ Believe แล้วก็ Diamond ท่านท่านอื่นด้วยนะครับ Diamond ทุกทุกท่านเลยนะครับที่มีส่วนในการสร้างระบบ Believe ขึ้นมา สร้าง Believe Academy ที่ให้ให้เรานะครับมีครบทุกอย่างที่เราสามารถที่จะทำธุรกิจออนไลน์ได้อย่างเป็นระบบ และมีความมั่นใจและสามารถที่จะทำได้ อย่างที่เรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ Infinity แล้วก็ไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามเมื่อเข้าสู่ระบบนี้ผม เชื่อมั่นเลยครับว่าทุกท่านสามารถจะทำได้อย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น เจลที่เป็นนวัตกรรมนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่อันนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าไม่สามารถที่จะมีใครเลียนแบบได้นะครับ และทำให้เราสามารถที่จะสร้างธุรกิจและที่สำคัญคือช่วยเหลือสังคมให้สุขให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีได้ด้วย ด้วยเจลของ GelPlus นี้นะครับ ก็ สคริปต์ก็ไม่มีนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็คงจะมีแค่ประโยคว่า เป็นที่ผมคิดอยู่ในสมองก็คือว่า Thank God it is so amazing to me. This is such a blessing and you give me such a wonderful moment because you give me the name as Don Nawatpakor and I am GelPlus.
ยินดีด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณดอนนวัฒกรค่ะ ท่านแรกของเรานะคะในตำแหน่งของ Director ค่ะ